สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะอ่าวันนี้น้องหวึงก็จะมาสรุปผลหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ พี่น้องจ๋าอ่าผลนะคะ ผลออกมาก็คือ สอง เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง เนาะบนก็คือ หนึ่งศูนย์สอง ล่างของ หก ตัวก็คือ สอง เจ็ด ล่าง สี่ ตัวก็คือ แปด หนึ่ง นะคะ อ่าสองมาดู สอง กันนะคะ สองน้องหวึงมานะคะ เจ็ดมานะคะ อ่ะแปดมานะคะ หนึ่งมาเนาะศูนย์มานะคะ พี่น้องจ๋า อ่ะสองมาเจ็ดมาแปดมาศูนย์มา สองมานะคะพี่พี่พี่น้องจ๋าไม่มาเฉพาะหนึ่งตัวเดียวเนาะ อ่าบินเด่นวิ่งรูดนะคะ พี่น้องจ๋า อ่ามาดูตัวเจาะกันนะคะ ตัวเจาะ ล่างเนาะล่างสองเจ็ด น้องหวึงมีเจ็ดสองตัวที่ ชอบนะคะ พี่น้องจ๋า ชุดหกตัวนะคะ เข้าไปนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าตัวกลับเนาะ ส่วนล่างแปดหนึ่งนะคะ แปดหนึ่งก็บ่มีพี่น้องจ๋าเพราะว่าน้องหวึงอ่า ตามหนึ่งเนาะแปดหนึ่งก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่างเข้าเฉพาะล่างของหกตัว ส่วนบน ออกหนึ่งศูนย์สอง น้องหวึงก็มีแต่ ศูนย์นะคะ พี่น้องจ๋าก็เข้าไปที่ตัวกลับเนาะทั้งบนทั้งล่างนะคะ น่าจะมาตรงๆให้เนี่ยเนาะพี่น้องจ๋า อยากได้ตรงๆมา มาตัวกลับก็ยังโอเคเนาะพี่น้องจ๋า ดูส่วนหกตัวนี้ในตารางมาห้าตัวนะคะ พี่น้องจ๋า เพราะว่าสองมาสองตัวเนาะ ถ้าเป็นหนึ่งตรงนี้ก็จะมาเลยนะคะ พี่น้องจ๋าน้องหวึงถึงย้ำเสมอนะคะ ให้พี่ๆจับในตารางที่น้องหวึงให้ไปนะคะ หรือใครจะนำตัว ในในตารางนี้ไปวิ่งไปรูดก็ได้นะคะ เสียดายตรงนี้ไม่เป็นแปดหนึ่งเนาะพี่น้องจ๋าเป็นแปดศูนย์ อ่าก็ยินดีกับท่านที่ตามชุดเด่นวิ่งรูดด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะอ่า เข้าตัวกลับก็ยังโอเคเนาะพี่น้องจ๋าอันนี้เข้าสองตัวนะคะ อ่าสำหรับอีกสูตรหนึ่งนะคะ ชุดสองตัวบนล่างนะคะ อ่าผลออกสองเจ็ดแปดหนึ่งศูนย์สองนะคะ อ่าดูสองเจ็ด สองเจ็ดตารางกำลังวันมานะคะ เด่นที่ สองนะคะพี่น้องจ๋า เด่นที่สอง อ่าวิ่งรูดนะคะเจ็ดมานะคะ อ่าส่วนตัวเจาะนะคะสองเจ็ด สองเจ็ดก็บ่มี พี่จะสองหกสองสองสองสามดูสองเจ็ดน้องหวึงไม่ได้เอาเนาะ สองเจ็ด ล่างนี้ก็หลุดไปนะคะ ส่วน ส่วนแปดหนึ่งแปดหนึ่งตารางกำลังแปดนะคะ อ่าตัวนี้น้องหวึงก็ไม่มีหนึ่งด้วยนะคะพี่น้องจ๋าดูสิก็เลยได้เป็นแปดสองแปดสี่เจ็ดสาม อ่าล่างก็หลุดไปนะคะ อ่าตารางกำลังวันเนาะสองมาเจ็ดมามานะคะ ส่วนบนหนึ่งศูนย์สอง น้องหวึงก็มีแค่ สองศูนย์เข้าตัวกลับนะคะพี่น้องจ๋าเข้าแต่ตัวกลับแท้เนาะตัวตรงก็ไม่ดูสามตัว ถ้าเป็นหนึ่งสองศูนย์เราก็ยังได้โต๊ดเนาะพี่น้องจ๋าอันนี้เป็นสองสองศูนย์น้องหวึงนี้ ถ้ามีหนึ่งเข้ามานี่น่าจะได้เนาะพี่น้องเสียดายอ่ะเดี๋ยวตัวเด่นนี้ก็มา ตัวเด่นมาสองตัวนะแปดกับสองวิ่งรูดมาที่เจ็ดนะคะ ตารางกำลังวันก็มานะคะพี่น้องจ๋า สองเจ็ดแล้ว ก็ตารางกำลังวันมาแค่สามตัวเนาะชุดนี้ เสียดายเทเดแต่ถ้าใคร อ่าเล่นห้าตัวเนาะบางพื้นที่ก็จะได้ตัวนี้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋านี่ เจ็ดแปดนี่ก็จะได้แบบ ตัว ตัวเนาะอันนี้ตัวกลับของห้าตัวเจ็ดแปด ส่วนแปดหนึ่งไม่มี ไปเอาแปดสองแปดสี่พี่น้องเอ้ยเอาเข้า เข้าคู่เดียวตัวกลับด้วยนะคะตัวที่น้องบึงเน้นนะคะพี่น้องจ๋า ถ้าไหนนำไป อ่าไปกลับเนาะตัวที่น้องบึงเน้นก็คงคงได้นะคะพี่น้องจ๋าอ่าได้บ่ได้กับคอมเมนต์พูดคุยบอกน้องบึงด้วยนะคะพี่น้องจ๋าจะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันอีกเนาะ อ่าส่วน นะคะ เม็ดเดียวหลุดนะคะพี่น้องจ๋าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะก็เข้าน้องหวึงก็ลงสามสูตรเนาะชุดสองตัวบนล่าง แล้วก็ชุดจับวินนะคะพี่น้องจ๋าเด่นวิ่งรูดนะคะ ท่านที่ตาม อ่าหวยลาวพัฒนาของวันที่หกของน้องหวึงนะคะพี่น้องจ๋าก็ ยินดีด้วยนะคะถ้าโชคดีก็คอมเมนต์พูดคุยบอกได้นะคะพี่น้องจ๋า สิได้ดีใจนำค่ะพี่น้องจ๋าดีใจ งวดหน้าเดี๋ยวจะพยายามที่จะทำให้เข้า นะคะพี่น้องจ๋า นี่ถ้าเข้าหมดทุกตัวนี้ก็โอเคแล้วเนาะจับเอาในในตารางนะคะ สูตรนี้ไม่ได้ลงนานงวดที่แล้วพระพี่น้องจ๋า งวดนี้ก็มาเหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวน้องหวึงลงตาราง ตารางประจำเดือน ทำประจำเดือนไว้พี่น้องจ๋าจะได้รู้ว่าเราเข้ากี่งวดหลุดกี่งวดนะคะอันนี้คือชุดเด่นวิ่งรูดเนาะน้องหวึงก็จะเขียนดีกว่า ปากกาไปใส่ละพี่น้อง อ่า มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ก็คือวันที่หก หกทับเก้าทับหกสี่นะคะ อันนี้วันจันทร์ ผลที่ออกสองเจ็ด แปดหนึ่งศูนย์สอง ก็เข้าไปที่ตัวกลับนะคะ ตัวกลับ อันนี้ล่าง อ่า เข้าเจ็ดสอง เขียนเจ็ดสองแล้วกัน แล้วก็อันนี้เข้าสองศูนย์ อ่า เข้าบนเข้าล่างนะคะ สำหรับชุดเด่นวิ่งรูดเนาะ อันนี้เด่นวิ่งรูดเดี๋ยวเรามาตามต่อกันของ อ่า ตามรอตามต่อนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็มี อ่า ชุดสองตัวบนล่าง อ่า เม็ดเดียวหลุดไป ใส่แล้วเนาะ อ่า ไม่เจอแล้วพี่น้องลงอันเดียวไปก่อนแล้วกัน ชุดสองตัวบนล่าง อ๋อ น้องวงขีดไว้แล้ว สองตัวบนล่าง น้องเวิร์ก็ไปที่ ก็เข้าศูนย์สองเนาะ อ่า เข้าสองศูนย์ เข้าตัวกลับนะคะ ผลออกก็คือสองเจ็ดแปดหนึ่งศูนย์สอง อ่า นี้ผลออก อันนี้ก็ยอที่หก วันที่หกทับเก้าหกสี่ น้องวึงลืม ลืมเขียนของวันนั้น อันนี้ก็เข้าไปที่ตัวกลับนะคะ สำหรับ ชุดเด่นวิ่งรูดเดือนนี้นะคะ เอ้ย สำหรับชุดสองตัวบนล่างเนาะ อ่า เด่นวิ่งรูด อ่า คลิปนี้ก็มาสรุปอย่างเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าเสร็จเร็วก็จะรีบลง ให้ อ่า ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ พี่น้องจ๋า ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ